คำเตือน เนื้อหาที่ท่านกำลังจะได้รับชมภายในวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อะไรอะมีคำเตือนด้วย เออเกมนั้นมี flashlight jump scare มีเลือดนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย คือมีทุกอย่าง และมืดมาก
อืม
ต้องกดตรงนี้แล้วไปต่อปะโอ้ยเหี้ยทำดีว่ะ
อือ
เมื่อเทียบกับไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อือ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
กด play กด play กด play
เอา
โอ้
หืม
อ้าว แฟก อยู่ไหมนี่
อยู่ดิ พวกมึงอยู่กับคนละห้องกับกูมันเนี่ย
น่าจะใช่นะ
จอยตามกูเข้ามาดิ อืม แล้วเพื่อนกูมันมันมืดอย่างงี้วะ
นี่ <laughs> เอาเพื่อนกูทะลุเตียงขึ้นมาละ
มันมันมืดอย่างงี้วะ
<laughs>
มองอะไรไม่เห็นเลยสัตว์ เกิดอะไรขึ้น โหเหี้ย เป็นหน้าคาสินอย่างงี้ด้วยเหรอ เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
<giggles>
มันคิดว่าถ้าเรากดเข้าประตูนี้มันจะว้าร์ปเราไปไหมวะ อุ้ย
ไม่วาร์ปแล้วมั้ง
อะไรอยู่วะ เดี๋ยวรอยหน้าก่อนเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยน่าแค่นี้
โอ้ย ไอ้ผีร้าย ออกไปจากตัวเพื่อนกู ไอ้ผีร้าย
จงออกไปจากเพื่อนกู
ไอ้ผีร้าย
โอ้นะโบนะโบจงออกไปเจ้าผีร้าย
ออกไปจาก โอ้
เอา
ร้าย
ไอ้เหี้ยตัวไม่ชักดิ้นชักงอ เออไปเถอะ อืมกูสัมผัสได้บ้างเอาตัวกูทะลุของเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย จะทะลุของเลย
อุ้ย
อุ้ย อ้าว กูเปิดตรงนี้แล้วไงต่อปะ <coughs> นี่อะไร มีไฟฉายเก็บเหรอ เอาไฟฉายไปยัง
ไม่มีแผน เอาไปแล้วมีแผนที่ให้เราด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ต้องใช้หรอกคนอย่างพวกเราอะ โอ้โห กูก็นึกว่าจะเป็นของพกพา ไอ้ของแบบนี้กูจะเอาไปด้วยได้ยังไงวะไอ้สัตว์
<chuckles>
มึงมาซะเป็นตารางนี่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> กูรู้ว่า
โอ้โฮ
กูก็นึกกูนึกว่าแผนวงจรนี่เหี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยอย่าดูแล้วไม่ต้องดูหรอกไอ้เหี้ยดูไปก็เท่านั้นแหละ
แผนที่
สุดท้ายก็จำแมปไม่ได้อยู่ดีแหละ ไป เฮ้ย กูได้กลิ่นไอ กูได้กลิ่นไอคอนเทนต์ละ กูได้กลิ่นไอคอนเทนต์ จะมีตัวอะไรวิ่งอะไรมากูด้วยไหมเนี่ย
อือ น่าจะมี
มันมืดว่ะไอ้เหี้ย ถ้าปัญญามันวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มึงหันมึงหันมึงหันมานี่ดิ
<laughs>
ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
เออโอเคถ่ายละไป คุย แม่งมึงวิ่ง เหนื่อยนะหมื่นกิโลเนี่ย เดี๋ยวมันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งวะ
นี่มันทางเดิมด้วย
<laughs> เราดูดิไอ้เหี้ยว่ามัน
ตามบังมาจ้าตามบังมา
<chuckles>
บังหน้านี่ไงมีกล้องอยู่ตรงนี้ถ้ามีกล้องฮ่า เฮ้ยมีแค่นี้เองเออ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
โอ้โฮ ไม่ชิเป้ง
เฮ้ยข้างบนมีไฟแดงๆด้วยวะ
อ้ายลวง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 
อือ
<chuckles> แล้วด่านหลังๆก็จะเริ่มหายหายอ้าว ทุกคนหายไปอีกแล้ว
อือ
บัง
ไอ้นัทอะ
น่าละ
เดี๋ยว กำลังจอย
ไอ้นัทอยู่ไหน
เปิดไมค์เกม
กูกำลังจอย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นผี
Next up your บี ซี เหรอ Paper Mark เหรอกระดาษ หน้ากากกระดาษเหรอ โอ้กูเดิน <laughs> เชี่ย แม่ง อะไรมีตัวตนบ้างวะเนี่ยเฮียในเกมเนี้ย
<chuckles> กูหายตัว
นัดมึงต้องกด go to ไม่ใช่เชิญกูไปเฮีย
กด อ้าวเหรอ โอเคอะ
เนี่ยนะมาแล้วปัญญา มันต้องหลบอยู่ในซิง
ไม่ไป
แล้ว
น้ำแน่นอนเลยอ่ะ
เห็นกู <chuckles> ไม่ไปเห็นกูไป
มันต้องอยู่ในซิงน้ำนี่แน่นอนเนี่ยนี่ไงเฮียไม่ใช่นี่ถังขยะ
<laughs>
<laughs> เห็นแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
ชินี่
เห็นไหมพลังคนดำไหมเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่าเราที่เราเจอผีแล้วแน่เลยเนี่ย next up your บี ซี King อุ้ย
ดู
โอ้เชี่ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โฮ ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
เออแล้วมืดนี้ให้กูไปยังไงอ่ะ
ละหมาด ละ ละหมาดจะไม่ จะไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
เออมึงไม่กลัวมึงก็ไปก่อนดิอุ้ย
วาร์ปเลย <laughs>
แสดงว่ามันต้องมาไปจริงๆว่ะ
Jump scare
สะดุ้งหมดเลยไอ้เหี้ย โอ้ยแสดงว่าเราเจอผีแล้วแน่เลยอ่ะ
มันมันเปิดตัวแล้ว เฮ้ยมันไม่มีแผนที่ให้วะ
อะไรอ่ะ Wanna keep your finger take only one เหรออยากเก็บนิ้วเอาไว้คือเหี้ยวะ
แล้วนี่คืออะไรแฟกประตูเนี่ย
เฮ้ยรถ รถ ไหน
เนี่ยประตูเปิดได้ละ
อ้าว
ไหนวะ เฮ้ย เปิดก่อน
เดินไปดูก็ไม่เสียหาย
Power Room อะ
อืม
แป๊บนึงแม่ แล้วทำอะไรได้
เปิดอะไรได้ปะ
แล้วให้กูมาทำไม Among Us เหรอ
เปิดได้ปะเปิดดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นได้เลยใช่
เกาเหรอเกาเหรอ
ออกไปเจออะไรปะเนี่ย
เรากดทิ้ง
<laughs> กู กูมีน้ำมันไฟฉาย เออส่องไฟกูก่อนมองไม่เห็นอ่ะ
มึงมีดับเบิลไฟฉายไม่ใช่เหรอไอ้สัส
เอ้ยกู กูหยิบไอ้อะไรไม่รู้มาได้ด้วยอะ
เฮ้ยมันเอา
มันต้องไปเสียบอันนี้ปะ
เฮ้ยมันเอาไว้เสียบกับไอ้นี่แล้วเปิดประตูเปล่าเมื่อกี้มึงมึงมึงดึงออกมาแล้วมันประตูมันปิดอะ
ใช่แล้วคือกูเสียบไปได้เลยใช่ไหมมันเหมือนดึงแล้วดึงเลยอ่ะ
แล้วต้องกลับไปไหนวะ
โยนดิ
เขาน่าจะกลับไปเอาอันนี้เปล่าอะ
โยนไม่
ไปเสียบข้างในห้องเปล่าอะ
อ้าวกดผิด
ไม่ไม่เห็นมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาสักตัว
เราไปห้อง power ป่ะ
เฮ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะ
อ๋อนี่เออนี่วะ
กระพริบแดงๆอยู่เนี่ย กูว่าโดน
อ้าว ต้องไปหาอีกอันหนึ่งเนี่ย
อ้าวแล้วที่มันตกอยู่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ้าว
เออ
ก็
อ้าวเชี่ย
ใส่
เสียบนี่เปล่าแฟกไอ้เนี่ยด้านข้าง
เสียบ
เออแล้วก็ลองเปิดคัดโยดิ เสียบไปปะ
มันก็เสียบดิ
อ๋อนี่ไงไฟฉายไฟฉายกูหาย
เออเดี๋ยว
อยู่นี่อยู่นี่ตกพื้นนี่
อะไรอ่ะ use pad เอ่อ platform the altar power box
ขาดอีกอันหนึ่ง
restore เหรอ
ขาดอีกอันหนึ่ง
นี่ไง <coughs> ใส่ดิ
อ้าว แป๊บนึงแม่
อะไร
Turn to power back on เหรอ แสดงว่าต้องกลับไปห้องไอ้เหี้ย generator เมื่อกี้แน่เลยมันจะ
ใช่แล้วโดนเล่นแน่โดนเล่นแน่ เดี๋ยวเราไปเชื่อป่ะเชื่อป่ะเชื่อกูป่ะ
จะเหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปกันหมดเนี่ย อุ้ยอ้าว ระบบออโต้ มันไม่มีผีจริงเหรอ
เราดูดิ
หรือแบบแม่งจิตวิทยาไอสัตว์
อือ
มันน่าจะทำออกมาปวกแล้วนะ
ทำมาเพื่อ
โอ้ยเชี่ย
นั่นไงไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตุ้ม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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ยดอกโอ้โหคืออะไร
เออเห็นตีนไหมเห็นตีนไหม
ไอ้นี่แม่มือใหญ่มากไอ้สัส
เกมเหี้ย
คือเหมือนพวกมึงกลัวแล้วแต่หน้าตัวละครพวกมึงแบบยิ้มแฉ่งเลยวะ
ไอ้เหี้ยนั่นกูติดไอ้สัตว์ออกไป
เหรอ
มึงคิดเราควรทำไงกับมันวะ
วิ่งสวนไปดิ
เราโดนมันฆ่าได้แบบวะ
โดน
น่าจะได้แหละ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
มือใหญ่
เฮ้ยมันเข้าเฮ้ยมันเข้าตรงนี้ไม่ได้วะ
เอาไปเปิดประตูให้มัน
แม่งดักทางเลยต้องวิ่งสุดใช่ไหมเนี่ย
ก็จะออกไงอ่ะ
ต้องวิ่ง
ไม่รู้
ต้องใครใครสักคนหนึ่งต้องวิ่งฝ่าตรงตีนนี่ไง
ไปเลยนัด
ไอ้
วิ่งไปนะ
ตาลิบาน
นั่นแหละนะทำดีมากนะ มันอย่าวิ่งเร็วมันอย่าวิ่งเร็ว เชี่ยประตูปิด
เอา
คืออะไรตายแล้วตายเลยเหรอ
ตายแล้วตายเลยเชี่ย
ตายแล้วตายเลยตายแล้วตายเลย
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้ทำออกมาให้เราแอบเชี่ยมันต้องวิ่งหนีมันจริงๆด้วย
เดี๋ยวนะกูจอยตามแป๊บไอ้เหี้ย
มันได้เหรอ
ได้ดิเนี่ยไอ้นัทส่งคำเชี่ยประตูปิด
ตูปิด
ประตูปิด
มันตามมาแล้ว ตูปิด
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมา
fuck you
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ได้อยู่อุ้ยมันจะเร็วเข้ามันจะเร็วเข้า
ห้องเป็นรถไฟโทมัสเลยสัส
กดไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เร็วเข้า
เอ้ยมันมาแล้ว
กูวิ่งหมดแล้วแล้วกันเลยสัส
จุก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 
เฮ้ยกูติดมันช้ามาแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ไม่ได้เร็วไปกันแล้วไม่ได้เร็วไปกันแล้ว
เออเหี้ย
คนเหี้ย
กูกลัวเกมอย่างงี้เหรอเนี่ย
มันจะจำอะไรกูอีกวะ
เออมันเรื่องถึงว่าไอ้เหี้ยการันตีคนกดไลค์หนึ่งล้านจุดหนึ่งหนึ่งจุดหกล้านไอ้เหี้ย
ไม่แปลกเลย
เอ้ามันสไลด์ได้นี่หว่า Call of Duty
ที่นี่ขนาดผีตัวแรกนะยังเหลืออีกหลายตัวอยู่นะ Chapter สอง Hollow Beyond ความน่ากลัวที่ความที่น่ากลัวที่มากขึ้นเหรอ เชี่ยความความความน่ากลัวที่เหนือกว่านี้แบบเนี้ย
ใช่ เหี้ยแฝงดูโดนัทก่อนไอ้เหี้ย
ไม่มีคนตายตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยโดนัทขึ้นลาไปหนึ่งละ
มี chapter สองด้วยเหรอ
อืม ก็เนี่ย chapter สองอะ
ไอ้เหี้ย
ตุ๊กตาวูดู
สปอยผีด้วยเหรอ
ไม่มี spoil ผีให้ว่ะเปิดมามันโยนกูลง
<giggles>
map เลยอะมันเนี่ย
อาจจะเป็นผีตัวเดิมก็ได้ เอ้ยคุ้นๆเนาะคุ้นๆเนาะท่อนะ
เออคุ้นคุ้น
ท่อน้ำก็ มันก็ Backroom มันก็
คุ้นมาก
Backroom level สองอะเลเวลสองก็เป็นท่อน้ำไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวสไลด์ได้เหรอไอ้ยสไลด์ได้วะ
เราจะเจอบ้าน ได้เดี๋ยว ผีเปล่า
เฮ้ย
ผีหรือเพื่อนกู
ใช่ใช่ใช่มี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  วิ่งไอ้นัดวิ่งวิ่งวิ่งนัดวิ่ง
โอ้โห
ไอ้สัตว์ผีเหี้ย
ไอ้เหี้ยฟันแม่งยิ้มมาเลยมาจากไกลด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ชี่มันลอยได้ด้วยมันเนี่ย
เอากูเจอกูเจอเหมือนทางลิฟต์ แต่มันเป็นลิฟต์ที่มันพัง หวัดดี
โอ้เชี่ยดำ
โอ้โห งานนี้ต้องมีเซ็นเซอร์ละงานนี้
นี่ไงผีมาแล้วมันเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยนี่วิ่ง
เอาไอ้เหี้ยก็ไปคนละทางเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ชิ้นนี้วิ่งมารอกูเลย แล้วถ้าโดนผีชนแล้วแม่งตายต้องแบบ
ตายก็ต้องเข้าใหม่ไอ้เหี้ย
เนี่ยลงมาห้องที่มันเปิดได้เมื่อกี้แล้ว มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีทางให้ไปต่อป่ะ
อืม
อ๋อไหน
ทำเลยเออเอาเอา
เฮ้ย easy
เอ้ยนี่ไงโอ้ กดลิฟต์กดลิฟต์
โอ้ย
กดไงอะ
โอเค
ผ่านแล้วเออแค่นี้เองเหรอน้อง
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
<chuckles>
ไอ้เมื่อ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เมื่อกี้แม่งแบบน่ากลัวกูเยอะเลยแต่เมื่อกี้แม่งป่วงไอ้เหี้ย
เออเหี้ยน่ากลัวกว่าเยอะ เชื่อเมื่อกี้แบบแม่งเล่นจิตวิทยาพวกกูเหี้ยแม่ง
<laughs> <giggles>
ไหนอะไอ้เหี้ย Horror Beyond มึงอะไอ้เหี้ยความกลัวที่เหนือกว่าไอ้สัตว์
หึ
เออ
เอ้า กูว่าเราพักไว้สำหรับ part นี้สำหรับเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนว่ะเออเหี้ยจากที่ดูถูกมันตอนแรกกูรู้สึกว่าเกมนี้มันสนุกอยู่นะ สนุกอยู่
<laughs> ใส่
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
แล้วแบบ
เอา
แล้วมันเล่นได้หลายคนด้วยไง
ใช่เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหลังอ่ะพวกกูจะไปเอาเพื่อนพวกกูมาเหี้ยเพื่อมาเล่นเกมนี้สัตว์
กูเชื่อกูเชื่อทุกคนเล่นได้เว้ย
เออ
เพราะมัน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 แบบกราฟิก
ไม่มีอะไร
Roblox อะ
ลื่นกว่า Roblox อีกไอ้เหี้ย performance ดีกว่า
แบบ
Roblox อีกอะ
อยู่เป็นตัวเกมที่แม่ง ถ้ามึงสร้างตัวละครอยู่ถ้ามึงกดออกมันจะเข้า
หรือว่าที่มันหรือว่าที่มันลื่นเพราะมันไอ้นี่วะหรือว่าที่มันลื่นเพราะว่าแบบ โอ้โอ้กูตกโลกไอ้เหี้ย
เนี่ยมันดี
เออ <laughs> กูเพิ่งชมไอ้เหี้ยให้กูชมไม่ได้เลยกูตกโลกแล้วไอ้สัส
นี่ไง performance ดีกูตกโลกไปแล้ว
เอาละตัวนี้สำหรับวันนี้ Just a Crazy Game ในแมวของเออแหลกดอมโหมด horror เนี่ยก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ สนุกดีเฮีย เดี๋ยวข้างหลังพวกกูจะมาเล่นอีกนะ แล้วก็จะเอาเพื่อนพวกกูมาด้วยเฮียเขาได้ bye bye แล้ววันนี้ก็ขอไปอย่างต่อเท่านี้แล้วนะพวกกูเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเกมเฮียแล้ว